สวัสดีครับ โค้ชอิทธิพลรายงานตัวในการวิเคราะห์ เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง กาตาร์ หากชอบคลิปก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับ เรามาดู ว่า คู่ไหนแข่งกันอย่างไรครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่ที่สอง สองทุ่มวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีม เบลเยียมกับโมร็อกโกครับ อ่าเป็นฟุตบอลสาย F นะครับ เบลเยียมนำเป็นจ่าฝูงนะครับ ชนะแคนาดามา ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนโครเอเชียกับโมร็อกโกเขาเสมอกันนะครับ วันนี้แอมคอด แอมคอดนะครับ ช่อง สามสิบ รับหน้าเถือถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันนะครับ สนามใช้แข่งขันเป็นสนามอันทูมามาสเตเดียมนะครับ สร้างเมื่อ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก่อนการแข่งขัน หนึ่งปีมีความจุ สี่หมื่น ที่นั่ง ได้แรงบันดาลได้แรงบันดาลใจจาก กาฟิยานะครับ หมวกอาหรับสำหรับผู้ชายนะครับ เรามาดูเบลเยียมนะครับ วันนี้เบลเยียม เบลเยียมนี่เฉือน แคนาดาไปด้วยประตูโทนนะครับ ของมิชี่ปาตูอายี่นะครับ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในกลุ่ม F นี่แหละครับ แมตช์นี้วันนี้นะครับ โค้ชชาวสเปนิชนะครับโรเบโต มาร์ติเนส ยังใช้ลูกากูไม่ได้นะครับโรเมโรเมลูกัวกูนะครับ ซึ่งจะหายเจ็บก็จริงแต่ว่าสภาพความฟิต ไม่สามารถจะลงลงได้นะครับ คงต้องนั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งตัวสำรองไปก่อน ในการจัดทัพ นะครับ ในวันนี้ จะเล่นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ก็ผู้เล่นคาดว่าจะลงเล่นนะครับ สิบเอ็ด ตัวแรกก็มี ติโบกูตัวนะครับ เป็นผู้รักษาประตูเลอันแด แดนชองเกอร์ โทบี้ อันเดอร์ไวเลตนะครับ แยน แฟร์ตองเกน ทิโมธีคาสตานเย่ ยูริ ตีมองอ่าตีเลอมองนะครับอักเซลวิสเชล ยันนิก เฟเรล่า ลัส โก้นะครับ เอดิน อาซา เควิน เดอะบอย มิชี่ ปาตูอายี่นะครับ แล้วก็มาดู ผู้เล่นของทีมโมร็อกโกนะครับ ทีมโมร็อกโกนี่ เสมอแบ่งแต้ม จากรองแชมป์โลกโครเอเชียนะครับไปได้ในนัดแรก หลังอันดับสามของกลุ่ม F แมตช์นี้นะครับ โค้ชชาวโมร็อกโกนะครับวาลิดเล็กลากีนะครับ ต้องทดสอบความฟิตของนูแซ มาสลาอุยก่อนนะครับว่า อาการบาดเจ็บในเกมแรกนั้นรบกวนหรือเปล่า ในการจัดทัพคาดว่า สิบเอ็ด ตัวแรกในวันนี้โมร็อกโกจะเล่นระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมียาซินโบโล อัลลาฟคาคิมี นาเยฟอาแกน โรแมงซาอิส นูแซมาลาซาอุยนะครับเราจะสมบูรณ์ไหม แล้วก็อาเซดีนอูนาฮี โซฟิยานอัมลาบัต เซลิมอามัสลา คาฮิมเซีย โซฟิยานบูฟาน และก็ยูเซฟ เอเนซิลีนะครับ เรามาดู ผลการวิเคราะห์เลยนะครับ เบนเยียมนี่เปิดฉากบอลโลกในปีนี้ไม่สู้ดี นะครับทั้งแนวรับแนวรุกนี่เล่นไม่ออกนะครับ ปกติจะโดดเด่น ท้ายแต่ก็ท้ายที่สุดเก็บชัยชนะได้นะครับเป็นการกลับมาชนะ เป็นครั้งแรกหลังจากที่แพ้มาสองนัดรวดเลยนะครับ ในเกมอุ่นเครื่องบ้าง รายการเมเจอร์บ้าง ส่วนโมร็อกโกนี่ ฟอร์มออกสตาร์ทนี่ค่อนข้างดีนะครับ แม้ว่าจะ เสมอกับโครเอเชียรองแชมป์โลกไปได้ แต่เขาก็ไม่เคยแพ้เลยนะตลอดหกนัด เรียกว่า ไม่ชนะก็เสมอนะครับหกนัดของเขานี่ แต่ว่าดูแล้วเขาเป็นรองเบนเยียมนะครับแต่ก็เป็นเป็นรองนิดๆถ้าเบนเยียมจะชนะก็แบบชนะแบบหืดจับแล้ววันนี้ แต่ว่าผมฟันธงนะครับวันนี้จะออกเสมอ นะครับจะเสมอกันนะครับ ให้สกอร์เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ